กราบสวัสดีครับ กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ ขอ นอบน้อมแก่คุณพระรัตนตรัยนะครับ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย จะได้เห็นภาพแบบชัดเจนนะครับ เมื่อวานก็ได้ทำคลิป ให้ความกระจ่าง เฉพาะคนที่ออกตามหาสัจธรรมและเพื่อทางพ้นทุกข์ในปัจจุบันนะครับ ข้าพเจ้าเคยเน้นบ่อยๆนะครับ การที่รู้ตัวก็คือรู้เรา แต่เราจะได้ พ้นจากตัวเราไปรู้ เพราะว่าสักกายทิฏฐิ ข้อแรกของโสดาบัน ที่มีตัวตน ถูกละไปแล้วสังโยชน์ อ่า สังสังโยชน์เบื้องต่ำนะครับกราบสาธุนะครับ เพราะว่า ข้าพเจ้าก็อยากให้ต่อเติมทำคลิปต่อเติม ถึงแม้คนจะฟังคนจะดูน้อยไม่ใช่ปัญหา แต่อนาคตอาจจะเป็นประโยชน์นะครับ อย่าลืมนะครับสัพเพธัมมาอนัตตาธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่น ทุกวันนี้ท่านเห็นอะไรมากมายไหมครับ เกิดขึ้นเรื่องราวต่างๆ ทุกลัทธิทุกความเชื่อนะครับข้าพเจ้าเคย บอกแล้วนะครับ แม้พระพุทธศาสนาจะรุ่งเรืองขนาดไหนแต่ความเชื่อหรือความงมงาย ก็ไม่เคยจะหมดไปก็จะจะเดินตามกันนะครับ การบูชาบวงสรวงสิ่งที่ผิดก็จะมีเหมือนกันไม่ใช่เรื่องแปลก แม้แต่มีองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาตรัสรู้สิ่งเหล่านี้ก็มีมาตั้งแต่ นานแล้วนะครับเปลี่ยนแปลงไม่ได้คนที่เขาเคยบูชาใน สองพันห้าร้อย ปี เมื่อเขามาเกิดในยุคนี้เขาก็จะมีความเชื่อแบบนี้ติดตามมาในจิตในใจของเขาเมื่อเขามาเกิดในยุคแผ่นดินจะเกิดอยู่ใน แผ่นดินไหนก็แล้วแต่เขาก็จะพากันสร้างอุดมการณ์นี้ขึ้นมาไม่ใช่เรื่อง ผิดถูกอะไรนะครับแต่มันผิด ไหมผิดแต่ มันถูกไหมไม่ถูกนะครับถ้าการทำแล้วเบียดเบียนสรรพสัตว์ทั้งหลายก็คือเป็น อกุศลกรรมนะครับ ข้าพเจ้ารู้อะไรมากกว่าคนที่ สอนธรรมะทุกวันนี้ ออกมาสอนเพื่อมา เผยแพร่คำสอนพระพุทธเจ้าก็อนุโมทนาสาธุนะครับแต่ข้าพเจ้าอยากให้ คนที่เข้ามาฟังคลิปนี้เกิดดวงตาเห็นธรรมนะครับเพราะว่าเราจะได้เปิดเปิดอกเปิดใจให้กว้างเหมือนจักรวาลนี้เลยจิตใจของเรา เราไม่ไม่แปลกนะครับเรื่องที่คนจะเกิดมา มันไม่ตามวิบากกรรมตามสัญญาที่เขาสะสมมาเหมือน สองพันห้าร้อย ปีเขาในยุคนั้น ก็ทำการบูชาบวงสรวงบูชายันพระพุทธเจ้าตรัสรู้มาเขาก็เห็นอยู่แต่เขาก็ ไม่ไม่สามารถที่จะไปล้มล้าง <coughs> ความเชื่อเขาได้กรรมเขาได้ เมื่อเขามาเกิดในยุคนี้ อยู่ในแผ่นดินของพระพุทธพระพุทธศาสนานี้ อ่าเขาก็จะมีอุดมการณ์เกิดตาม สัญญาเก่า ไอ้สัญญาเก่ามันไม่มีแต่คนคนเดียวไงมันก็มีบริวารของเขาก็มาก่อตัวกันมากขึ้นก็จะทำเหตุปัจจัยอะไรขึ้นมาจะสร้าง รูปปั้นอะไรก็แล้วแต่ก็เกิดจากความเชื่อจะเป็นพญานาคจะเป็น ต่างๆนะครับ มันก็เป็นจากสัญญาของเขาในสมัยก่อนที่เขาสะสมมาสมัยก่อนเขาอาจจะบูชาอะไรก็แล้วแต่บูชา ก้อนหินก้อนอิฐอะไรเขาเกิดมาอีก เราผมสอนนี่ให้เกิดปัญญานะ ถ้าคนเคยฟังธรรมพระพุทธเจ้าในสมัย สองพันห้าร้อย ปี เมื่อมาตกในยุคนี้มีพระพุทธศาสนายังดำรงอยู่คนคนนั้นก็จะสนใจใฝ่ธรรมนะครับสนใจใฝ่ธรรม ก็จะไม่ไปทำนอกรีตไม่ไปทำผิดนะฮะ จะมีพระรัตนตรัยนะครับก็จะเดินทางด้วยอริยมรรคมีองค์แปดนี่ครับ คือเส้นทางสัมมาทิฏฐิเนี่ยนะเราไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับไม่ใช่เรื่องแปลกเป็นเรื่องธรรมดาหมด นะเอาตัวเรารอดดีกว่าผมเคยพูดในคลิปบ่อยเอาตัวเราออกจากระบบกรรมนี้ต่อไป ชาตินี้เราอาจจะมองคนนั้นเออทำไม มีพระพุทธศาสนาอยู่ทำไมไม่ศึกษาต่อไปอาจจะเป็นตัวเราก็ได้ถ้าเรา ยังไม่เข้าใจธรรมะพระพุทธเจ้า ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดจากสัญญาที่มันผูกไว้ในจิตในใจของมนุษย์หรือสัตว์โลกนะครับ เขาจะเวียนว่ายตายเกิดในโลกนี้ สักกี่ ล้านปี นับไม่ถ้วน <coughs> เขาก็จะวนเวียนทำเรื่องที่ผิด วนเวียนทำเรื่องที่ <coughs> ไม่สามารถเอาตัวเองออกจาก วงจรของกรรมได้ เขาก็จะ ทำอย่างนี้อย่างนี้ตลอดไปอันนี้เราพูด ไม่ใช่เจาะจงใครเราพูดตามที่เราเห็นในข่าวก็ดีในอะไรก็ดีเราจะได้ไม่แปลกใจว่าเอ้าทำไมคนนู้นต้องไป บูชาผีสางนางไม้ก็คือ มันเป็นการที่เขาทำมาแล้วหลายภพหลายชาตินะครับก็เมื่อพระพุทธเจ้าสะสมบารมีเพื่อจะตรัสรู้เมื่อพระพุทธเจ้าได้เกิดอีก และท่านก็ต้อง ทำความสำเร็จใน ท่านปรารถนาที่จะเป็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อจะโปรดสัตว์โลกเห็นไหมมันก็ใช้ ฝ่ายทั้งกรรมดีฝ่ายกุศล แต่ฝ่ายอกุศล ก็ไม่แปลกจะตายไปตกนรก หมกไหมเมื่อพ้นจากนรกเกิดมาเป็นมนุษย์วนเวียนอยู่ในสามสิบเอ็ดภพภูมินี่แหละก็จะทำเรื่องที่ เป็นไป ในทางที่ผิด นี่แหละเขาเรียกว่า ความหลงความงมงาย จะไม่เคยหายไปจากโลกนี้แม้แต่พระพุทธเจ้าจะเกิดมากี่พระองค์ความงมงายก็จะไม่หายจากโลกนี้นะครับก็จะมีเหมือนเดิมนะครับเอาตัวเราให้ดีนะเมื่อวานนี้ทำคลิปไปถือว่า ถ้าใครฟังเป็นนะครับ ท่านจะรู้เลยข้าพเจ้าสอนนะ คนที่ชอบนั่งสมาธิคนที่ชอบ แบบวิเวกสงบท่านจะสามารถ ทำลายนิวรณ์ห้าได้เลยรู้ไหมครับจุดอ่อนของคนที่เราไม่เข้าใจเมื่อก่อน ไปนั่งสมาธิที่จะกดไม่ให้ความคิดเกิดแต่เขากำลังทำด้วยความ มีความคาดหวังและก็มีตัณหาอยู่มันก็เลยเข้าฌานหนึ่งสองสามสี่ไม่ได้นะครับถ้า ถ้าใครเข้าใจถึงสิ่งที่ผมพูดนะครับแม้แต่ความคิดอะไรจะผุดขึ้นมา ถ้าเราไปแสแสร้งมีตัวเราไปแสแสร้งมีตัวเราไปจำกัดมีตัวเราไปละไป พยายาม ยินดียินร้ายกับสิ่งเหล่านี้เราจะ ไม่สามารถ เข้าใจธรรมได้นะครับเราจะติดข้องอยู่นี่แหละเพราะว่าเหมือนผมบอกนั่นแหละ เราจะพยายามมา หยิบนู่นหยิบนี่อยู่ไม่ไม่ทัน เราต้อง ดึงของมันเลยอ่าถ้าจะเอาต้นไม้ ต้องดึงรากถอนโคนมันออกเราไม่เอาแค่กิ่งแค่ใบมันนะครับเราจะเข้าใจ มันจะเกิดก็เกิดไปสิสมมติว่าเรา เราทำ อ่าเรานั่งหรือว่าเราจะภาวนาหรือว่าจะทำความรู้สึกตัวนั่งสติก็รู้ตัวแบบนี้นะครับเราก็ คำว่า ทุกข์กำหนดรู้สมุทัยคือการ ไม่เข้าไปยึดเราก็คือการละเห็นไหมนิโรธควรทำให้แจ้งเห็นไหม อริยมรรคคือทางปฏิปทานี่คืออริยสัจสี่ เกิด แล้วก็หลับซ้ายเกิดกับซ้ายหลับนะครับหลับ คือนิโรธนะครับหลับความเห็นผิด <coughs> หลับความหลง หลับความยึดมั่นถือมั่น นิโรธ หลับความ สำคัญมั่นไว้ว่ามีตัวมีตนในขันธ์ห้านะครับถ้าใคร ฟังคลิปเมื่อวานนะครับที่ผมบอกว่า ความทุกข์ เวทนาถ้ามันไม่เกิด สังขารเขาก็ไปปรุงเรื่องใหม่ๆแต่วันไรที่มีเหตุปัจจัยเวทนามันเกิด เวทนาทางใจมันผุดขึ้นมาปุ๊บ วิญญาณรับรู้ปั๊บสังขารจะเข้ามาปรุงนี่ เราต้องเห็นวงจรตรงนี้แต่ถ้ามันรู้รู้เฉยๆรู้แล้วก็จบ สังขารตัวที่จะปรับปรุงเป็นทุกข์ต่อไปทั้งวัน มันก็จะจางคายหายไปเห็นไหม เราสามารถพ้นทุกข์ในปัจจุบันได้ ฟังแล้วก็น้อมดูนะครับ แต่เราไม่ได้ว่าพยายามไม่ให้มันมีอาการของเวทนานะ อาการของเวทนาขันธ์จะเกิดอยู่แล้ว เพราะสิ่งนี้มันเป็นอนิจจัง มันเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยง มันเกิดแล้วก็ดับ ความทุกข์ก็ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน นะครับ ความสุขก็ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ใช่ของเราทั้งนั้น ถ้าใครฟังแล้วก็ลองเปิดใจว่าง อย่าเพิ่งปฏิเสธนะครับ บางคนน่ะเขามองผมแค่ อ่า ภายนอก แต่เขาไม่เห็นคุณธรรม แต่ผมก็พยายามทำคลิปนี้ขึ้นมา เพื่อการ อยากให้คนเข้าใจธรรมมากขึ้น แม้ผมบอกว่าพระพุทธศาสนาจะรุ่งเรือง อ่า ความเชื่อความงมงาย ต่างๆก็ไม่เคยว่าจะลดหายไป ก็จะรุ่งเรืองเหมือนกันนะครับ มีแต่ตัวเราที่จะออกจากระบบนี้นะครับ เราไปแก้ไขคนอื่นไม่ได้ แก้ไขตัวเรานะครับ อย่าลืมนะครับ การที่ข้าพเจ้ามาสอนธรรมะแบบนี้ บางคนก็อาจจะถูกมองข้าม ถูก มองด้วยไม่เก่งเท่าอาจารย์ของเขา อาจารย์ของเขานี่เด็ดนะฮะ ผมไม่ได้ประกาศว่าผมนี่ รู้หมดทุกอย่างในสามโลกนะครับ ไม่ได้เปรียบเทียบตัวเองเท่าพระพุทธเจ้า ข้าพเจ้าเป็นเศษดินที่พระพุทธเจ้าและพระอรหันต์เดินเหยียบย่ำข้าพเจ้าก็ภูมิใจแล้วนะครับ ลองดูนะครับ เราสามารถพ้นทุกข์ได้ทุกขณะจิตถ้าเราเข้าใจ หนึ่ง อย่าพยายามไปเจตนาที่จะไปแทรกแซงธรรมชาติที่เขาแสดง ถ้าความทุกข์มันไม่เกิด สังขารมันก็ไปปรุงเรื่องอื่นอยู่ ไปปรุงเรื่องราวทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ แต่มันก็เกิดและก็ดับนะครับ นิพพานเป็นสิ่งที่ไม่เกิดไม่ดับ จำไว้ให้ดี อะไรที่มีการมาการไปการเคลื่อนการเกิดอาการทั้งรูปธรรมนามธรรมไม่ใช่นิพพาน จำไว้อย่างนี้เลย นิพพาน มีปรากฏแต่ไม่สามารถที่จะ มีการมาการไป ถึงไม่มีสุขไม่มีทุกข์ ถ้าไม่มีทุกข์ ถ้าไม่มีการเกิด อ่ะ ความทุกข์ไม่มี ไอ้เราทุกวันนี้เราใช้ขันธ์ห้าอยู่ มันก็เลยปกปิดคำว่านิพพานไว้ ความว่างมี นะ ความว่างก็สอนความว่าง ความไม่ว่างก็สอนความไม่ว่าง เพราะยังมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เพราะว่าชีวิตยังไม่ตาย มันจะมีอย่างนี้ ถ้าเราถ้าเราเข้าใจนะ เราจะเห็นธรรมะสองฝั่ง ฝั่งสังขตะและฝั่งอสังขตะนะครับ วิสังขาร นะ ฝั่งสังขารก็คือผมเคยทำคลิปอยู่ สังขารมันรวมทั้งหมด มันไม่ใช่แค่ความคิดอย่างเดียว สังขารเนี่ยมันรวมทั้งรูปธรรมนามธรรม รวมทั้งจิตตสังขารคือสังขาร หรือว่าพูดง่ายๆคือระบบเนี่ยคือสังขารนะครับ ถ้าเราเข้าใจ ฟังปรุงแต่งกับฟังไม่ปรุงแต่งมี ถ้าใคร ถ้าใครเข้าใจขณะจิต แค่รู้สึกเป็นนะ อย่าเอาตัวเราไปรู้ รู้ตัวที่มันกำลังปรุง รู้ตัวที่มันอยากจะพูด รู้ตัวที่มันอยากจะสงสัยก็เห็นตัวที่สงสัย ใครเป็นผู้เห็น ใครเป็นผู้รู้ ผมเคยทำอยู่สิ่งถูกรู้ถูกเห็น ไม่ใช่ตัวเรานะครับ ก็เหมือนเราเห็นหมา หมากับเราก็ไม่ใช่อันเดียวกัน เราเห็นแมว เรากับแมวไม่ใช่ตัวเดียวกัน สมมติว่าเรา เรา สมมติว่า ขันธ์ห้า นี่ ไอ้ ไอ้สิ่งที่เรียกว่าเราเนี่ย คือเห็นเนี่ย มันถูกเห็นแล้วนะครับ ถูกเห็นถูกรู้ มันเดิน มันลุก มันนั่ง มันถูกรู้ นี่เขาเรียกว่าสิ่งถูกรู้ถูกเห็น แล้วใครเป็นผู้รู้ผู้เห็น ถ้าเป็นเราเห็นอีกก็ไม่ใช่นะ เพราะว่าเรานี้มันควรจะหมดไปตั้งนานแล้ว มันไม่ใช่ตัวเราจริง ไอ้ตัวเราจริงๆไม่มี มันมีแต่สิ่งถูกรู้ถูกเห็น ตัวที่มารู้มาเห็น ที่เขาเรียกว่า ผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน นั่นแหละคือปัญญานะครับ ปัญญาที่ตื่นรู้แล้ว เห็นความจริงอัน อ่าน เห็นความจริงโดยไม่ถอยหลังกลับแล้วว่า ยังไงยังไง ไอ้ขันธ์ห้า รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ย เป็นฝ่าย ของการเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป อะไรที่มันเกิดมันดับนะ อะไรที่มันทุกข์ มันจะเป็นเราได้ไหม ก็ไม่ได้ ถ้าเป็นเราเมื่อไหร่เราก็ทุกข์ นี่สังขารจะเข้ามาปรุงทันที นะครับ ตอนที่แค่จิตมันเกิดรู้ รู้เฉยๆในขณะเสี้ยวนาที สองนาที มันยังไม่ปรุงแต่งอะไร มันก็จะเกิดความว่างเปล่านะครับ นี่ ผมถึงบอกไงครับ ก่อนที่ความคิดมันจะเกิด มันต้องมีเหตุ แต่ความคิดมันมีหลายระยะ มันคิดทั้งดีและไม่ดี มันคิดทั้ง พอใจและไม่พอใจ คิดเข้าใจก็คือคิด คิดไม่เข้าใจก็คือคิด สงสัยก็คือคิด ไม่สงสัยก็คือคิด ก็อยู่ในสังขารเหมือนเดิม ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นระบบของสังขาร แต่เราก็ต้องอาศัยสังขารปรุงแต่ง ที่จะเข้าใจความไม่ปรุงแต่งนะครับ บางคนเนี่ย เห็นไหมเราคนเราไปได้ยินได้ยิน ไปนั่งเพื่อไม่อยากให้สังขารเกิดนี่ อันนั้นคือผิดนะครับ มันเกิดก็เกิดไปสิ ผมก็บอกอยู่ว่าสังขารมันไม่ใช่ว่าแค่ อ่า คิดแต่เรื่องทุกข์อย่างเดียว มันคิดเรื่องอื่น คิดเรื่องนอก เรื่อง โลก เรื่องอะไรแล้วแต่มัน มันปรุงแต่งไปทั่ว แต่เราอย่าไปหลงมัน อย่าไปให้ค่า อย่าไป คิดว่าเป็นของเรา มันก็ทำงานของมัน ผมเคยบอกอยู่ มันต้องมีวันที่สิ้นสุดนะฮะ บรรลัยที่ลมหายใจหมด มันก็หมด แต่มันจะ แล้วแต่มันจะสืบต่อไปในจิต ในอนาคตถ้าเรายังไม่รู้แจ้งนะครับ การที่จะหยุดสังสารวัฏ มันหยุดที่ใจของเรานี่แหละ ถ้าใจเราไม่ไปให้ค่าอะไรทั้งสิ้น มันหมด เนี่ยเขาเรียกว่า หลับ ดับนิโรธนะฮะ คือทุกสิ่งทุกอย่างนี้เราเห็นอริยสัจสี่นะครับ ขอให้ทุกคน ฟังคลิปก็เกิดดวงตาเห็นธรรมนะครับ ขอคนที่เคยติดตามสนับสนุนจงมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ ข้าพเจ้าเตือนย้ำเลย ธรรมทั้งหลายเป็นอนัตตา สัพเพธัมมาอนัตตา ธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่น ทั้งสังขารและวิสังขารก็ไม่ควรยึดมั่นถือมั่น อย่าเอาตัวตนของเราไปแทรกแซง แม้พุทธศาสนาจะเกิดรุ่งเรืองขนาดไหน ความงมงาย ความ ต่างๆ ลัทธิต่างๆ ก็จะปรากฏขึ้นเช่นเดียวกัน เพราะการสะสมของเขาก็สะสมเหมือนเราสะสมบารมีมาเพื่อจะเข้าใจอรรถใจธรรมพระพุทธเจ้า เขาก็สะสมในทางที่ผิดมาเหมือนกัน เปลี่ยนแปลงความคิดของเขาไม่ได้ แต่ต้องเปลี่ยนแปลงในจิตในใจของเรา กราบสาธุไว้เพียงเท่านี้นะครับ